สวัสดีครับ ผมฮุยนะครับ ที ซี เองเราให้มากกว่าจักรนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับตัวสินค้าเกี่ยวกับตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ประหยัดไฟแล้วก็มอเตอร์คลัตช์นะครับ ฝั่งซ้ายมือของผมจะเป็นมอเตอร์ประหยัดไฟนะฮะ อันนี้จะเป็นมอเตอร์คลัตช์นะครับ ที่ใช้มาประมาณ สามถึงสี่สิบ ปีนะครับ ที่ใช้มาเดินมาตลอดนะครับ เรียกว่ามอเตอร์คลัตช์นะครับ แล้วทีนี้มาดูว่า มอเตอร์ประหยัดไฟนะฮะ การกินไฟยังไงด้วยมอเตอร์ตัวนี้นะครับตอนนี้มอเตอร์ทำงานอยู่ เรามาดูว่า ช่องที่มอเตอร์ไม่ได้ทำงานเนี่ยจะกินไฟเท่าไหร่นะดูนะครับ ประมาณสามวัตต์หรือสองวัตต์นะครับ ช่วงที่มอเตอร์ไม่ได้ทำงานนะฮะแค่เปิดสวิตช์นะฮะจะกินแค่ประมาณสองวัตต์หรือสามวัตต์นะครับ นะครับ ตอนนี้เรามาดูเรื่องมอเตอร์คลัตช์นะครับว่า มอเตอร์ตัวนี้เปิดสวิตช์แล้วฮะ ไฟติดแล้ววิ่งอยู่แล้วทำงานอยู่แล้วนะครับตอนนี้กินไฟคือหนึ่งร้อยสิบแปดวัตต์ถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าวัตต์ ทุกท่านเห็นไหมครับว่าต่างกันขนาดไหน สองวัตต์กับหนึ่งร้อยสิบแปดวัตต์มันต่างกันประมาณหนึ่งร้อยสิบกว่าวัตต์นะครับ มันต่างกันมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นความชัดเจนว่าแตกต่างกันว่า ตัวมอเตอร์คลัตช์เนี่ยกินไฟอย่างมหาศาลเลยครับนะครับ แล้วเรามาดูว่า ช่วงที่เวลาทำงานแน่นอนมอเตอร์มันก็ต้องมีการวิ่งมีการฉุกเกี่ยวกับเครื่องจักรให้มันวิ่งทำงานเนี่ยฮะมันก็ต้องออกแรงช่วงนี้มอเตอร์ออกแรงเนี่ยเรามาดูมอเตอร์ประหยัดไฟนะครับเรามาดูนะครับตอนนี้มากินไฟอยู่ประมาณ อ่าห้าสิบเอ็ดขึ้นไปเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกวัตต์นะครับ ประมาณเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกวัตต์นะครับช่วงที่เวลาทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้เรามาดูว่าของมอเตอร์คลัตช์นะฮะเวลาทำงานกี่วัตต์นะครับ อันนี้เห็นไหม จะเพิ่มขึ้นมานะครับ มาดูนะครับ มอเตอร์คลัตช์เนี่ยฮะเวลาช่วงที่ช่วงที่เราดึงครั้งแรกเนี่ยเพราะว่ามันหนักเพราะฉะนั้นไฟจะกินเยอะในช่วงแรกนะครับดูนะครับ เนี่ยร้อยห้าสิบกว่าวัตต์ประมาณร้อยห้าสิบกว่าวัตต์แล้วก็ลดพอมาวิ่งได้สักพักหนึ่งแล้วมันจะลดลงมาเหลือร้อยยี่สิบกว่าวัตต์นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัววัตต์เนี่ยต้องมากกว่านี้เพราะว่าอะไร ตัวจักรหรือว่าตัวต่างๆมันมีการกินไฟเพราะว่ามันหนักขึ้นถ้าจักรมายิ่งหนักขึ้นเนี่ยกินไฟก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับ มอเตอร์ประหยัดไฟเนี่ยนอกจากว่ามันเป็นระบบเขาเรียกว่ามอเตอร์กึ่ง servo นะครับ servo นะครับมันจะแบบไม่ต้องมีคลัตช์มาเป็นตัว ทำให้มันมาวิ่งหรือยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวคลัตช์เนี่ยจะไม่ต้องมาเสียค่าสิ้นเปลืองนะครับแต่ถ้าเป็นมอเตอร์คลัตช์เนี่ย เวลามีคลัตช์กับเบรกเนี่ยมันต้องมีเอาคลัตช์ไปทำให้มัน วิ่งตามโมเล่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคลัตช์จะมีการเสื่อมนะครับใช้ประมาณ สองถึงสาม เดือนหรือ สี่ถึงห้า เดือนแล้วแต่อายุการใช้งานนะฮะถ้าใช้มากใช้น้อยเนี่ยคลัตช์จะเสื่อมกับเบรกจะเสื่อมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเปลี่ยนเบรกคลัตช์ เป็นประจำนะครับเปลี่ยนเป็นประจำเพราะฉะนั้นจะต้องมีค่าใช้จ่ายทั้งค่าเบรกคลัตช์แล้วยังมีต้องเสียค่าแรงด้วยนะครับ ลงมาครับนอกจากว่ามอเตอร์คลัตช์เนี่ย มันมียังมีข้อเสียอีกอันหนึ่งคือเราเปิดสวิตช์เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันวิ่งอยู่ตลอดเวลา มันวิ่งเลยครับไม่ว่าคุณจะใช้งานไม่ใช้งานมันก็กินไฟตลอดเวลาเลยครับกินไฟอย่างแบบต่อเนื่องเลยครับร้อยกว่าวัตต์ต่อเนื่องเลยครับแต่ถ้าตัวนี้เป็นมอเตอร์ประหยัดไฟ ถ้าเรา กินไฟในเมื่อต่อเมื่อเราเหยียบทำงานจริงจังถึงจะกินไฟมากแต่ถ้าเราเปิดสวิตช์ไว้แค่แค่กินไฟแค่สองวัตต์เองนะครับ ตอนนี้คือทำให้ทำไม มอเตอร์ประหยัดไฟเนี่ยช่วงที่แบงเราไม่ได้ทำงานเนี่ยมันไม่ได้วิ่งมันไม่ได้วิ่งอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นข้างในมันจะมีลูกเปิงลูกเปิงก็จะแบบไม่สึกหรอไม่เสียบมันจะไม่สึกหรอนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นมอเตอร์คลัตช์เนี่ยนอกจากมันวิ่งตลอดเวลาสมมติวันนี้เราทำงานแปดชั่วโมงหรือสิบชั่วโมงแต่ว่ามอเตอร์มันวิ่งอยู่ประมาณแปดชั่วโมงหรือสิบชั่วโมงตลอดเวลาทำให้ตัวลูกเปิงมันจะเสื่อมไวนะครับประมาณครึ่งปีหรือหนึ่งปีจะต้องเปลี่ยนลูกเปิงหนึ่งครั้งไม่งั้นมันก็จะเสียงดังมากหนวกหูมากนะครับแล้วก็ทำให้ถ้าเราไม่เปลี่ยนลูกเปิงเนี่ยมันจะทำให้ตัวมอเตอร์คลัตช์เนี่ยมันจะเสื่อมนะครับ อ่าแล้วก็ยังมีอีกอันนึงนะครับที่เป็นประจำนะครับมอเตอร์ไหม้นะครับ มอเตอร์ไหม้นะครับเพราะว่าบางทีเกี่ยวกับการหางปลาหรือเกี่ยวกับตัวคลัตช์เนี่ยที่เราบางทีทำไม่ถูกวิธีหรือว่าเราเหยียบไม่ถูกวิธีหรือบางทีเราเอาเท้าไปแช่ไว้ เอาเท้าไปแช่ไว้ทำให้ เวลาเราเปิดสวิตช์ขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็เอาเท้าไปแช่ไว้ทำให้มอเตอร์มันครึ่งตัวไม่ไหวมาทำให้มอเตอร์เริ่มไหม้เลยครับอ่านะครับมอเตอร์ไหม้ก็ต้องพังใหม่ก็ต้องเสียเป็นค่อนข้างเป็นหลายร้อยเป็นพังเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็สิ่งที่เราต้องเสียไปนะครับนอกจากว่ามอเตอร์ประหยัดไฟจะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะแบบ เวลาสั่งการคือด้วยตู้ control box นะครับ มันจะมีตู้ control box นะครับ ตู้ control box เป็นการเอากระแสไฟนะครับเพื่อสั่งไปที่มอเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาการเสียเนี่ยมันจะเสียที่ control box ก่อน นะฮะมันจะมีฟิวส์นะครับมีฟิวส์ป้องกันไฟดูดป้องกันไฟช็อตป้องกันนะครับแล้วนี่ก็จะเป็นพารามิเตอร์พารามิเตอร์คือปรับความเร็วช้าเดียวนะครับนะครับปรับด้วยจอแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้การโอกาสที่จะเสียเนี่ย น้อยกว่าคลัตช์นะครับ แล้วเรามาพูดถึงตัวมอเตอร์ประหยัดไฟตัวนี้ยังมีข้อดีนะครับ อีกอีกประเด็นหนึ่งคือว่ามันลูกร่างมันเล็กนะครับ อันนี้ลูกร่างมันใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาติดตั้งมันจะง่ายนะครับ ติดตั้งเวลาประกอบมันก็จะง่าย แล้วก็ประหยัดค่าขนส่งนะครับ โอเค ลงมาฮะ อีกประเด็นที่แบบว่ามีแบบเป็นประโยชน์จริงๆ ก็คือว่าเรื่องอุณหภูมินะครับ นอกจากว่า มอเตอร์ตัวนี้มันเกี่ยวกับเรื่อง มอเตอร์คลัตช์ตัวเก่าเนี่ยมันวิ่งอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันจะมีความร้อนนะครับ มีความร้อนมากเลยครับ สมมติว่าเมืองไทยก็เป็นโอกาสที่ร้อนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ฮะจะทำให้ อุณหภูมิของในห้องเนี่ยฮะ ถ้าเป็นโรงงานกาเม้งหรือว่าโรงงานขนาดเนี่ยฮะจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเลยครับ หนึ่งถึงสอง องศาแล้วครับ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ประหยัดไฟความร้อนมันจะน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มอเตอร์ประหยัดไฟเนี่ยมีความร้อนที่น้อยกว่าตัวมอเตอร์คลัตช์นอกจากตัวมันเล็ก แล้วก็ความร้อนก็น้อยนะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์ประหยัดไฟ ตาม กับมอเตอร์คลัตช์เนี่ยความแตกต่างอีกอันหนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายที่ผมเมื่อกี้พูดถึงคือเรื่องเกี่ยวกับคลัตช์เบรก ลูกเบิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คิดเป็นปีหนึ่งนะฮะประมาณประมาณหกถึงเจ็ดร้อยบาทนะครับ แล้วก็บวกกับเรื่องมอเตอร์เกี่ยวกับเรื่องประหยัดไฟ สามพัน บาท สองถึงสามพัน บาทนะครับ แล้วแต่อายุการใช้งานเวลาการใช้งานนะครับ แล้วก็บวกกับเรื่องเรื่องเกี่ยวกับถ้าเป็นมอเตอร์แบบมันไหม้หรือว่าต้องมาบำรุงรักษาค่าของค่าแรงเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยก็ตกเป็นหลายพันบาทนะครับ มอเตอร์ประหยัดไฟเนี่ยยังมีอีกเอ่อเรามียังมีอีกสามลูกอีกสองลูกนะครับ ลูกที่มันใหญ่ขึ้นแน่นอนใหญ่ขึ้นแล้วกำลังก็จะดีขึ้น ราคาก็จะแพงขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับเรามีอีกลูกดีนะฮะยังมีลูกใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าจากแต่ละตัวมีกำลังหรือว่าจากแต่ละตัวบางทีต้องใช้มอเตอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับแต่ถามว่าส่วนใหญ่ก็รองรับได้หมดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นอีกลูกหนึ่งนะครับที่ใหญ่ที่สุดเท่ากับตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ของเรามีลูกเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เป็นลูกใหญ่ลูกใหญ่เนี่ยเพื่อสำหรับใช้กับจักรที่เป็นเย็บหนัง ที่เป็นจักรที่เป็นตัวใหญ่นะครับหรือว่าส่วนใหญ่จะใช้แบบงานเกี่ยวกับหนังมากกว่าจักรที่เป็นติงตะกุยก็ดีนะครับจักรกระบอกก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแบบจักรเย็บหนังนะฮะก็จะใช้ตัวมอเตอร์ประหยัดไฟที่มีกำลังสูงเจ็ดร้อยถึงเจ็ดถึงเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เป็นการฉุกกำลังแรงม้าจะใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับ นี่คือเป็นอีกอันนึงฮะ มอเตอร์ประหยัดไฟยังมี ข้อดีอีกอันนึงคือเราสามารถเสริม เรียกว่า synchronize ตัวนี้นะฮะ synchronize นี่มีประโยชน์อะไรครับ synchronize เนี่ยเราสามารถไปติดกับจักรที่โมเล่นะครับ เพื่อให้มอเตอร์ควบคุมเรื่องเกี่ยวกับเข็มขึ้นเข็มลงนะครับ เข็มขึ้นเข็มลงช่วงเวลาเรา เย็บเสร็จแล้วเนี่ยครับ จากเวลาเราหยุดเนี่ยเข็มจะ ปรับหรือว่าเข็มจะขึ้นนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นมอเตอร์คลัตช์เนี่ยฮะ เราไม่สามารถควบคุมตรงเข็มได้ เราต้องควบคุมด้วยเท้าของเราประสบการณ์ของเราที่ทำให้เข็มขึ้นลงแต่ส่วนใหญ่แล้วทุกครั้งที่หยุดเนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่เดิมอย่างแน่นอนนะครับเราไม่สามารถ control เท้าของเราได้อยู่ทุกครั้งอยู่ตรงนั้นตลอดเพราะฉะนั้นเราต้องมีมือมีจังหวะหนึ่งที่เราต้องเอามือไปหมุนที่ล้อจักรเพื่อให้หาเข็มให้มาหมุนขึ้นมาเพื่อจะ เราจะยกชิ้นงานออกไปโดยไม่เข็มทิ่มทิ่มไว้อยู่หรือว่าดองมือไว้อยู่นะครับแต่ถ้ามีตัวนี้นี่ครับเราสามารถ สั่งให้ตั้งไว้ว่าเวลาจับเราหยุดทุกครั้งเข็มจะอยู่เข็มข้ามูตลอดเวลาแต่ว่าเราลดข้างตรงเรื่องเกี่ยวกับไปหมุนมือด้วยด้วยมือมาเองนะครับเวลาเราหยุดเมื่อไหร่ปุ๊บเรายกชิ้นงานออกไปได้ทันทีเลยโดยไม่ต้องเสียข้างตรงตรงนั้นนะครับแค่เพิ่มตัวนี้เข้าไปแค่นั้นเองนะครับเห็นไหมครับมีคุณสมบัติที่มากมายที่ช่วยได้แล้วก็ลดต้องลดข้างตรงหรือว่าลดเพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างเห็นได้ชัดเลยครับนะครับเพราะฉะนั้นคุ้มจริงๆคุ้มจริงๆนะครับครับครับสำหรับวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์ประหยัดไฟนะครับก็ มาแชร์กันเพียงเท่านี้นะครับทุกท่านอาจจะแบบว่าได้ความรู้อะฮะได้เป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ถ้าว่าทุกท่านยังมีข้อสงสัยคำถามอะไรต่างๆสามารถส่งเข้ามาได้เลยครับเรายินดีที่จะตอบให้ในทุกคำถามนะครับแล้วก็สุดท้ายก็อยากให้ฝากทุกท่านช่วยติดตามคลิปต่อไปนะครับเราจะมีมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องจักรต่างๆในแต่ละตัวแต่ละเครื่องจักรอะไรเงี้ยนะครับฝากติดตามในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ